สวัสดีครับพบกับผมนะครับเขมรัตน์สุธรรมวาทครับกับคอลัมน์ Enduro Tip Off นะครับเคล็ดไม่ลับเพื่อนักขับ Enduro โดยนิตยสาร Riding ครับสาระเพื่อความสะใจสำหรับแฟนๆ2ล้อทุกท่านครับวันนี้นะครับเรื่องราวในการ แนะนำนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นรายละเอียดแล้วกันนะของการขี่ รถซึ่ง จะเน้นให้โฟกัสนะครับของการขับขี่เนี่ย บนทางที่ลาดชันอย่างเช่นเราจะต้องขี่ขึ้นไปบนทางชันแล้วก็ วนรถกลับลงมานะครับซึ่งตรงนี้ มันก็จะมีความถนัดที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าวันนี้ที่โฟกัสเลยก็คืออยากจะให้เน้นไปที่การใช้แรงเหวี่ยงนะครับจากความเร็วของรถนะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถทรงตัวบนพื้นทางลาดเอียงเนี่ยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็คือช่วงของการกลับรถนะครับวนรถกลับนั่นนะ ตรงนั้นเป็นจุดสำคัญว่าเราจะผ่านหรือไม่นะครับหลายคนขึ้นไปแล้วพยายามทรงตัวด้านบนด้วยการชะลอหรือเบรกนะครับแล้วก็ใช้วิธี อาจจะใช้วิธีเขาเรียกเป็น lean out นะครับในการขับขี่ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่า วันนี้อยากจะให้ลองฝึกกันในแบบที่แตกต่างก็คือใช้วิธีการ lean with ครับ lean with ก็คือผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องเอียงตัวนะครับไปพร้อมกับการเอียงของรถนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะทำได้มันต้องมีองค์ประกอบมีเคล็ดไม่ลับที่ผมจะมีไว้ให้ทุกท่านได้ชมในนิตยสาร Riding ครับฉบับที่ 240 เดือนกันยายน 2558 ครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน สวัสดีครับ